อ้าวติดแล้วหั่น
เฮ็ดหยังอ่ะ มันเฮ็ดหยังอีกล่ะ
มันฟรีบ่ พื้นที่มันยังบ่ ทันได้แห้งตัวนี้ พื้นที่ยังชื้นๆอยู่ตัวนี้ ไปไป ไป หันก็หันหันก็หัน เออ เอาไปข้างด้วยมัน ออกนี้จากให้นี่เลยให้นี่มันซื่นนี่ โอ้ผักขมพี่น้อง
ครับก็ขออนุญาตนะครับเพราะว่าเรื่องอุปสรรคนะครับการตัดเตรียม ในความพร้อมการยกช่อฟ้านะครับช่างก็ประเมินน้ำหนักนะครับน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าเหล็กที่จะทำไว้ไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้นะครับ
มันลงแล้วมันลงแล้ว ออกนี้จากให้นี่เลย
ตอนนี้เรียนเชิญ
ออกนี้จากให้นี่เลยมันซื่นนี่ มันยังบ่ได้แห้งนี่ ผักขมหลายขนาดเลย
คนนี้โปเลยเหรอ ล้อมหาแล้ว ล้อมครับ นั่นรถสังกะสี
เอ้ย จอดบ่ได้หรอก จะได้ยกของไก่เท่านั้นมันนะ
เพิ่นว่าคน คนหลายพะนะ โอ้คนหลายเลยเหรอ ละเพิ่นใหญ่ว่ามันติดของงูน่ะ
โอ้ย
มันไม่หลงงูเลยครับเลยบางที
อืม
ไอ้ข้อหนามสวมขั้นนี่นี่นี่
คือพ่อหมินขี่หมูตายจะเสียเขา
เวลาเพิ่นจะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่า
ให้หน้าชื่นขนาด
ผู้ผู้ผู้เจ้าภาพผู้มียิ่งเพิ่นว่าในดอกแต่ว่าอันเอาหมอลำสะดวกแต่ว่าเขาเลยว่าเอาฟ้อหนาส้นส้นนี่
อืม
ฟ้อหนานี่ขอบขอบนี่เลยขอบมันแท้ไว้
อืมอืม
ฟ้อหนาขอบมันแท้ไว้แต่ว่าเพิ่นอันผู้อันอีกผู้นึงผู้อันนั่นเพิ่นว่าเสียไปจิตความหมู่มาเพราะว่าคนหลายโอ้ยเพิ่นเลยว่าเพิ่นอ้อมพุ่นนี่เขาหยุดเพิ่นอ้อมไปพุ่นนี่ปิดถนนเลยนี่
เออ อืม
อ้อมไปใส่กำแพงวัดพุ่นนี่ไปทางพุ่นเลยนี่
อืม
ออกมาผีผมว่าโอ้ยได้เป็นหมื่นครับเลยว่าเสียเนาะ
อืม
เสียออกมาครึ่งนึงเสีย โอ้ยรถบัสมาจำมาแบบรถบัสที่เขาเขาหนีพอนะ
จะโอ้ยมาบ่ได้
บัดจะได้แต่รถคันนี้น้ำหนักพอตันหาบ่นี่
สุดเรือเขาตั้ง คนอยู่พี่หาพี่เห็นบ่
พอพันห้าร้อยโลบ่นี่
น้ำหนักสองพันเด้
รถบัสที่เขามาหนีผมเลยว่าบ่ต้องเขาเขาเลยว่าให้ไปอยู่พุ่นอยู่ให้แก่นพุ่น
เออ
อยู่พุ่นเลยชาวบ้าน
พันห้าร้อยยี่สิบแล้วเนาะ
มันคือบ่สาดมาทางนี้เวที
แค่ไหนอ่ะ
เวทีมันคือบ่สาดมาทางนี้
นี่ใช่ เนาะแม่น
เพิ่นมาหันเขาวัดเดียว
มันสิเข้าบ่ได้นี่แหล้วใส่ละผู้เจรจากับเฮาไปใส่ละบัด
มันสิได้น้อยแหละ
คันคันตั้งพี่มาสาดมาพี่มันได้หลายเด้คนน่ะ
นี่แหละ
แม่นเด้อ
คันสาดไปนี่มันได้หน่อยทั้งรถเฮาเข้าได้ว่ารถลำโพงเนาะ จากรถจากไหวนะ รถมึงยังค่าสมอยู่เด้ ไปจับล้อมักอยู่ดิ
อันนี้แก่นอยู่เนี่ยไอ้แก่น
ให้ได้แก่น
บ่ผมเรียนวนสามรอบแล้วครับ
แต่ว่ากับวนดูกับบ่ดีคือว่า
เออมันดูบ่ดี
ครับใน
แต่มีหูครับหูแต่ว่าความ
ตรงนี้นะครับท่านประธาน
ยังบ่แก่นเด้อให้นี่สิบอกให้
ว่าว่าแต่ว่าเป็นห่วงตั้งแต่รถลำโพงอ่ะ
อืม
เอามานี่
ยังบ่แก่นเด้อเพราะรถลำโพงหนักกว่านี้ ดินยังชื้นๆอยู่นี่เว้ย
มันไปลองอยู่
อืม
ยังสิติดลอยอยู่ติ
มันบ่มีหม่องเซานี่แหละบ่มีหม่องอยู่หม่องเซานี่แหละ หม่องอยู่หม่องเซาเฮาบ่มีนี่แหละ
จะถวายเสร็จ ครับวันนี้นะครับทาง
โอ้ขับรถก็ได้ใส่เสื้อสูทติ
นะครับได้
จับสลากมาเมื่อกี้นี่พ่อเอ้ยผู้
มันก็ดีแท้ว่า
เขาย่านข่อยบนมีแนวกินผุนพกกับสากให้พ่อมอย่างดี
อืมโอ้
ไก่กับเป็ดอยู่ข้างหลังหมอหนึ่งพ่อมค่ะ
เอาบาดที่นี่
น้ำก็มีแล้วทางน้ำพอดีเลย
อำไก่พี่น้อง
คันว่าอันเฮ็ดแล้วแล้วย่านเขาเจ้าเก็บหลักฐานได้กับปัดกวาดให้เพิ่นอย่างดี
อันนี้เสื้อหรือเจ้าจับสลากได้
อันนี้ก็จับสลากมาเมื่อกี้นี่นะครับ
เออมันก็ดีแต่ว่า
ครอบครัวคุณพ่อ
ได้เสื้อสูทพร้อมพี่น้องขี่ขับรถ โอ้ใส่ขับรถมันน่ะ
ครอบครัวได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
โอ้ว่าดวงดีแท้ว่า
ทางวัด
พอดีพ่อ
พอดีเลยว่ะ
ที่ท่านได้เป็น
ใส่ขับรถเด้อแต่งตัวสุภาพสุภาพจังหน่อย <laughs> ผูกเนคไทพร้อม <coughs> ผูกเนคไทพร้อม
ของรางวัลเพิ่นโอเคอยู่เด้อ
เด้
เป็นแต่ไปจับอยู่
บัตรจักบาท
เป็นแต่จับหลีบ้านละเศร้าบาท
อ๋อ
แนะนำแต่ว่าบ้านข่อยน่ะขายสิบบาท
เด้
ขายเศร้าบาท
ใครอยู่
อันนี้ก็บ้านข่อยขายสิบบาทบ้านนี้ขายเศร้าบาท
ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
แต่ว่าดีอย่างหนึงว่าอันนี้เพิ่นขายสามห้าเพิ่นลดให้เหลือเศร้าบาท
อืม เออเออใครใคร
นี่ก็ร้อยสี่สิบบาท
โคกจังสี่ก็บ่ต่ำกว่าเจ็ด
อ่าโคกตัวนี้
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบด้วยนี่
อันนี้หกสิบครับสากอันละเศร้านี่ก็แปดสิบบาทเพิ่นก็ขายเศร้าบาท
อืม อืมอืมใครอยู่
ทางนี่ใบละร้อยเพิ่นก็ขายเศร้าบาท
เอาทางก็ได้ติ
ทางอะไรครับ
เออขอทาว่ะ
ทางนี่ก็ใบละร้อยครับผมขายเศร้าบาท
ไม่กวดเศร้าหา
ไม่กวาดนี่ก็เศร้าบาทนี่ขายสามห้า
ทางไว้เถอะร่องอาบน้ำพี่น้องครับครับ
จำเป็นกว่าอันพ่อ
ปวด
พอดีเลยแหละ
เออ
มันก็มีน้องกับสากกันเครื่อง
บ่ได้ที่ทราบอ่ะ
ครับร้อยครับ
ก็ดีแต่ว่า
ไปตามอัพเรื่องอะไรครับบ่ล่ะเพิ่นอยู่ในท่านเดียวกันซอยวัดซอยวาเพิ่นไปเหนือล่องใต้ดู
อืม
เพิ่นได้
คุ้มอยู่ถือว่าคุ้มอยู่
คุ้มอยู่พ่อคุ้มอยู่คุ้ม
ใครอยู่ใคร
แต่ว่าอันนี้ละมาสิบบาทขายสามบาท
เออเฉลี่ยใส่กันเฉลี่ยใส่กันเนาะ
รวมทั้งท่านผู้ใหญ่ท่าน อบต
ตัวท่อเพื่อจะอยู่ถึง
พ่อจะมาคุ้มดอกโต๊ะเดียวเขาก็คุ้มแล้วนี่
ก็จังว่าเนี่ยลงตัวนี้ โอ้ยลองมึงก็ได้ตัว
ขาวขาวที่
นี่ใส่รถไปใส่ความเด้อ
ตัวน่ะ แล้วก็รอ น้ำ ตัวน้ำกัน
ศาลาการเปรียญหลังนี้ได้ ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ ซึ่งศาลาการเปรียญถือว่าเป็นเขตของวัดป่า เขตมาวาส เป็นสถานที่ ที่ใช้ประโยชน์ทั้งทางวัดและทางวัด ทางวัดก็เป็นสถานที่
รถขั้วติดอยู่นี่เลยพี่น้องค่าเอเลไปบ่ได้เลย
ญาติโยมมา
อยู่จังมั่ง
อืมอยู่สั่งมั่งเลย
มาประกอบ
นั่นมันบ่คือบ่ได้กินข้าวเด้อซั่นเอามาจมบ่ได้จมพุ่น จมพุ่นละข้างเอา ดิน ได้อีเมียกอยู่พี่น้อง
เลยรถใหญ่นี่จังก็นี่อีก
โอ้ยลองเบิ่งจะลงมาเลย ฟรีเอสแอดอยู่นี่ ผักขมโอ้เก็บไปลวก มาเก็บผักขมไปลวกเด้อ
ไม่ว่าจะเป็นช่อฟ้า หรือว่า ช่อฟ้าศาลาการเปรียญ เป็นบุญใหญ่เป็นบุญมาก เป็นบุญ
เอาครับตามนี้นะ พอ ครับที่ติดอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ มื้อนี้อยู่บ้านอ้อมแก้วเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมมาให้กำลังใจครับ
ซึ่งเครื่องประ
ที่เดี๋ยวแต่ลดลง
สด